และสำหรับจากนี้จะพาพี่น้อง พบกับเจ้าของวันเกิด วันที่ 19 ธันวา ที่จะถึงนะครับพี่น้องเขาคือพระเอกศรรามอเนกราบหรือว่าลูกท่าเรือ ทายาทของพ่อครูมนรักแม่ครูดวงแก้ว
ฝากไว้ด้วยครับ
กราบภาวะรับใช้กับพี่น้องด้านหน้าเวที ขอบคุณเจ้าภาพในค่ำคืนวันนี้ ขอบคุณพี่น้อง ชาววัด นะครับพี่น้องชาวตำบลคลองสแกพี่น้องชาวอำเภอนครหลวง ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพระเอกผู้นำทีมงาน นี่ครับ พระเอกศรรามครับพี่น้องเจ้าของผลงานเพลง พวงมาลัยเพลงสอนพระรามเพลงประกอบละครเรื่องลิเกหมอลำ เดี๋ยววันที่ 7ครับวันมะรืนนี้แล้ว ซิงเกิลใหม่ ออกแล้วพี่น้องฝากติดตามกันด้วยนะครับ พร้อมด้วย น้องเบลบ้า น้องชายของพระเอกน้องวิกกี้ของน้องบอลติดตามเรื่องราวตลกน้องสาว
กรรมลิขิต ชีวิตนี่คุณคง มองคุณครวนคราง รักแม่แก้มขาว สาวน้ำค้าง กลางคืนนอนครางแทบเป็นไข้ โอ้แม่สมร นิ่งมิด คุณอยากจะคิดแนบข้าง แต่มีปัญหา พาให้ห่างแต่ใจก็ยังรักนาง ไม่ได้ เธอไม่ได้ น้ำค้างตาคม คุณคงคืนคม กว่าใคร ย
เออ เฮ้ย เฮ้ย มึงไงคนนั้น
ทำไมจ๊ะ
กูว่ามึงอย่าลำเลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
มึงลำเหมือนพวกร่างทรงอ่ะ
มึงเป็นอะไรกูก็ลำกู
โอ้โหนี่ขอชื่นชมทางคณะเจ้าภาพหน่อยปลื้มใจจัง
จะชื่นชมอะไรเขา
เจ้าภาพใจดีมากครับ
ทำไม
หาลิเกมาให้ดูฟรี
เออ
เก้าอี้หนึ่งคนต่อหนึ่งตัว
นั่นไงแจกด้วย
แล้วก็โอ้โหเลี้ยงแบบอิ่มหนำสำราญเลยมึงดูดินะใจดีไม่ใจดีอ่ะ
ใจดีไหม
นู่นนะแกยกตู้เย็นมาตั้งไว้นะมึงดูนะ
ไม่ ตู้เย็นบ้านมึงที่หาย
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่ารถอะไรมันรถบ้าน
กูจะไม่รู้ไม่ผายบ้านกูไม่เคยมีนี่ รถก็รถดิแม่รถบ้านด้วย
อันนี้เจ้าภาพไง
ใช่ไหมคนเจ้าภาพนี่แหละ
เพื่อนเจ้าภาพ
อ๋อเพื่อนเจ้าภาพ
อ๋อ
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แก้วเบลเองครับแก้วเอ้ยแก้วกูขายแก้ว
<laughs> มึงขายแก้วเลย
เออนี่แก้วเยติ
โอ้ยไอ้สิทธิ์นี่ละคุณ แม่ครูดวงแก้วมึงก็ขายเหรอ
กูขายแก้วน้ำ
คบกับกูไม่ได้แล้วกูอย่างเงี้ย
ขายแก้วน้ำขายแก้วน้ำ
อ๋อแก้วน้ำ
แก้วกูเนี่ยดีแก้วเก็บความเย็น
เอาเก็บไว้ตรงไหนน่ะ
เนี่ยในแก้วเนี่ยแบบเป็นแก้วเก็บความเย็นอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับ แก้วใบเท่าไหร่
โคราชนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
เมี ยขายครับ เมียขายแก้วผัวเมียขายขอบคุณครับ ขอบคุณครับอันนี้จะให้รางวัลหรือจะกระตุกสร้อยเนี่ย
ครับ
โอ้ขอบคุณครับตกใจหมดเลยที่ ขอบคุณนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แก้วนี้ดีครับใส่น้ำแข็งได้ไม่เกิน3 ชั่วโมง
เออเย็นเจี๊ยบ
ละลายตั้งแต่2 นาทีแรกแล้ว
แก้วเยติมันก็เก็บความเย็นพี่
เฮ้ยกูล้อเล่นล้อเล่น
เออ
อันนั้นของใครครับ ไปไปไปจะไปไป
เออเออ
ไป ช่วงนี้ไฟแนนซ์มารออยู่หน้าบ้าน กูนี่เคืองจริงๆเลยไฟแนนซ์เนี่ย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหหัวหน้ามันมาเก็บค่ารถนะที่
เก็บค่ารถ
มาเก็บค่ารถ
เขาก็ทำตามหน้าที่เขานั่นแหละ
ผมก็เข้าใจเขาก็ดีแล้วเขาทำตามหน้าที่แต่ว่าโหมาทวงอยู่อย่างนั้นนะไอเราก็ไม่มี
เออ อืม
จนกูโมโหอ่ะ
อืม
กูพูดคำเดียวแล้วบอกไป แม่งไปจริงว่ะ
มันไป จริงป่ะ
เอารถกูไปด้วย
นะ
ไปแล้วมาก่อนมาก่อน
ขอบคุณนะครับ 19 ธันวาเบล
ครับ19 ธันวา
วันเกิดพระเอกศรรามครับแสดงคอนเสิร์ต
ใช่ครับขอบคุณพี่เจเจนะครับ
ที่เซ็นทรัลอยุธยานะครับ
ขอบคุณนะครับ
ตอนนี้พี่น้องสามารถซื้อบัตรชมกลุ่มปิดได้นะครับ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลด้วยนะ
น้องแบงค์ซื้อได้ที่ไหนยังไงลูก
ครับสำหรับกลุ่มปิดนะครับที่จะชมคอนเสิร์ตวันเกิดพระเอกศรรามนะครับโอ้พี่เมย์นะครับติดต่อได้นะครับที่เพจ
เพจ ครับ
SND Studio นะครับพิมพ์ได้เลยนะครับภาษาไทย SND Studio นะครับทักแชทเพจพิมพ์คอสอได้เลยนะครับหรือว่าอ่านรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับให้เข้าใจนะครับ
เบลเดี๋ยว เบล
199 บาทนะครับ
หน้าเวที
ได้ดูคอนเสิร์ตตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับ แล้วก็รับชมย้อนหลังได้1 ปีนะครับ
โอ้ คุ้มกว่านี้ก็มีที่นี่ที่เดียว
ขอบคุณนะครับ
อะไรวะ
อ้า
YouTube นะครับ
ว
คุณลุงคนข้างฉากเขาเป็นอะไร
ขอบคุณรางวัลจากพี่สาวใจดีและก็รางวัลจาก TikTok ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เอาด้านหน้าเวทีด้วยน้องเบลครับ
เบล
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อได้ครับแม่อันนี้ไข่อะไรครับ ไข่ต้มแล้วขอบคุณครับ ไข่ต้มแล้ว จะถามว่าไข่เป็ดไอ้ไข่ต้มแล้วมันรูปร่างเป็นยังไงแม่ ขอบคุณครับ
คุณแม่ยิ้มด้วยนะครับ
ไอ้โทรคุยกัน แม่เขาบอกกูให้ท่า ขอบคุณครับฝั่งนู้นด้วย
ขอเวลานิดหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
แม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับแม่หัวหน้าแม่เนี่ยสวัสดีแม่เหมือนเดิมเลยแม่เหมือนเดิมเลย
สวยเหมือนเดิม
ไม่ให้รางวัลเหมือนเดิมเลย นั่ง
ไปแซวแม่เขา เขากำลังจะควักให้เลยแหละเห็นไหม
แม่ ควักตังอ่ะ
เออควักปืน
อ้าวขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ไกลนะครับ
ที่ไหนฮะ
วัด อบทมนะครับตำบลยี่ล้นนะครับอำเภอวิเศษจังหวัดอ่างทอง
อ่างทอง ครับผมไปชมกัน
แสดงในโดมเลยนะครับพี่น้องพรุ่งนี้นะครับแสดงในโดมเลยนะครับ
ไปให้กำลังใจกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
นะครับแล้วก็ไปร่วมทำบุญกัน
ขอบคุณพี่น้องที่มาจาก
ขอบคุณนะครับ
อำเภอท่าเรือด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกัน3 คืนเลยนะครับ11 12 13ครับที่ท่าเรือแล้วก็วัดท่าการร้องวันที่ 15นี่ครับวัดท่าการร้องครับพี่น้องในเมืองอยุธยา
ครับ ขอบคุณครับ
ใกล้ๆก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจกันนะครับขอบคุณสำหรับเจ้าภาพในคืนวันนี้ครับ นี่เจ้าภาพอยากชม การแสดงเรื่องนี้ครับสุดท้ายที่กรุงเทพทีมงานศรรามน้ำเพชรก็จัดให้นะครับ
วันที่ 7 นี้นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับ เวลา 11:59 น.นะครับ ศรรามจะปล่อยเพลงใหม่นะครับชื่อเพลงว่าเจ้าข้าเอ๋ยนะครับก็รอรับฟังกันได้นะครับทาง ช่อง YouTube แบงค์สอน
ครับผม
Official นะครับ 11:59 น.นะครับ
มีใครบ้างมีใครแสดงด้วย
ก็มีศรรามนะครับแล้วก็มีแบงค์นะครับ ก็มี
ทำไมเลยทั้ง MV เล่นคนเดียวเลยไง
ก็รอให้เขาไปชมกัน
รอชมครับวันที่7วันที่7นะครับ
มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
11 นาฬิกา
59 นาที
โอ้
ทำไมอ่ะ
ต้องไปซื้อเพิ่มเลย
ซื้ออะไร
ที่บ้านมีอยู่เรือนเดียว